ก็สร้างเพื่อ ให้เกียรติกับ วีรชนที่ช่วยกอบกู้ประเทศลาวจากฝรั่งเศสนะครับ สร้างมาแล้ว 64 ปีนะครับ
ชื่อคีตาค่ะ
แบกเป้เที่ยวคนเดียวเลยเหรอวันนี้
ใช่ค่ะ เป็น solo adventure
โอ้ ประตูไซ 3 โมงเย็นนะครับ เวียงจันทน์เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นนะครับ 30,000 กีบ ก็ประมาณ 42 บาทนะครับ No drawing writing on the wall ต่อนะครับ นี่นะครับ ประตูไซประตูชัย ยังไม่สุดนะครับ ต้องขึ้นอีก นะครับ สวัสดีครับ เจอกันที่ประตูไซ
ใช่ค่ะ
ที่ประเทศลาวน้อง มาจากประเทศอะไรครับ
มาจากประเทศไทยค่ะ
นี่ทำไมมีพูดแบบเหมือนสำเนียงอังกฤษสำเนียงต่างชาติด้วยเป็นลูกครึ่งหรือว่ายังไงครับ
อ๋อ เป็นคนไทยแท้ๆเลยค่ะ แต่ว่า เที่ยวแบบชอบแบบไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งเริ่มเดินทางค่ะ
อืม
ประเทศต่อไปว่าจะไปเวียดนาม
โอเค ชื่ออะไรครับ
ชื่อคีตาค่ะ
น้องคีตา
ค่ะ
แบกเป้เที่ยวคนเดียวเลยเหรอวันนี้
ใช่ค่ะ เป็น solo adventure
โอ้สุดยอดมากเลย
ค่ะ
มาลาวกี่วันแล้วครับ
วันนี้วันที่ 5 ได้แล้วค่ะ ไปหลวงพระบาง เข้าวังเวียง แล้วก็วันนี้มาเวียงจันทน์
ครับ มีช่องให้ติดตามไหมครับ
อ๋อไม่มีเลยค่ะ เป็นมีแค่อินสตาแกรมส่วนตัวค่ะ
ครับ เดี๋ยวก็จะติดตามนะครับคีตานะครับ
โอเค ค่ะ
โอเค ยินดีที่บรรยากาศที่นี่รู้สึกไงบ้าง
ใช่ ดีดีมากเลยค่ะ
ขึ้นมากันข้างบนบรรยากาศเวียงจันทน์นะครับ บนประตูไซ
วันนี้อากาศดีค่ะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
คุ้มๆทั้งวันเลยแหละ
ใช่ใช่ใช่
ดีครับ ได้ประสบการณ์ที่นี่ด้วยกัน โอเคครับ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับเที่ยวให้สนุกครับครับ นี่ก็วิวประตูไซนะครับ ก็สร้างเพื่อ ให้เกียรติกับ วีรชนที่ช่วยกอบกู้ประเทศลาวจากฝรั่งเศสนะครับ ก็สูงเลยนะครับ ขึ้นมาประมาณ 5-6 ชั้นได้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โทษนะครับวิวสวยนะครับบนนี้ คนก็มาถ่ายรูปกัน นี่นะครับ ประตูไซ ประเทศลาวนะครับเวียงจันทน์นะครับ ตรงส่วนชั้น2นี่ ก็จะเป็นเรื่องราวของประเทศลาวนะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษ อาหารชนเผ่า สถานที่เที่ยว ปี 1966 นะครับ ที่เจอน้ำท่วมนะครับ นี่ครับประตูไซก็ มีอยู่ด้านหน้านี้นะครับ สร้าง 1957 นะครับ แต่ตอนนี้ก็ 2024 แล้วนะครับ เวียงจันทน์นะครับ นี่ก็ภาพเก่าเลยนะครับ เราก็ไปจากประตูไซเวียงจันทน์ลาวแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาตรงนี้กันเยอะเลยนะครับ 10 กว่าบาท น้ำเผือกนะครับ
เผือกน้ำเผือก